ห้า อันดับประเทศที่รวยที่สุดในโลก สองพันยี่สิบห้า อันดับที่ห้า เยอรมนี
มีเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบสามจุดเก้า ล้านล้านบาท
อันดับที่สี่ สหราชอาณาจักร
มีเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าสิบหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าร้อยแปดสิบห้าจุดหก ล้านล้านบาท
อันดับที่สาม ญี่ปุ่น
มีเงินอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หกร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเก้า ล้านล้านบาท
อันดับที่สอง จีน
มีเงินอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดสิบสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองพันเก้าร้อยห้าสิบสามจุดแปด ล้านล้านบาท
อันดับที่หนึ่ง สหรัฐอเมริกา
มีเงินอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าพันสองร้อยแปดสิบเก้าจุดแปด ล้านล้านบาท